มีอะไรก็ไม่ดีเท่ามีธรรม มีค่าล้ำเลอเลิศประเสริฐศรี มีอะไรเท่าไรในโลกนี้
วันที่ฟ้าเริ่มส่องแสงสำแดงให้เห็นเป็นคำถาม
ก็ไม่ดีเท่ามีธรรมประจำใจ ธรรมะนั้นเป็นเรื่องใหญ่
เกิดแก่เจ็บตายซ้ำวนเวียนจนพ้นความเป็นไป
เสริมสร้างจิตใจให้เราชื่นบาน ผู้ปฏิบัติต่างสุขสำราญ
ทุกสิ่งกำเนิดนั้นสถิตสถานตั้งอยู่ไว้
บัณฑิตกล่าวขานว่าเป็นสิ่งดี
ถึง
วันนี้เรามีธรรมะ
วันแตกสลายดับสิ้นไปไม่มั่นคง
เรามาพบพระศึกษาชีว
จากเจ้าชายสุขล้นฟ้าทิ้งทรัพย์สมบัติเข้าป่าดง
ี ชีวิตเราจะได้เปรมปรี ความสุขโชคดีจะเป็นของเรา
ทิ้งมากมายแห่งไหลหลง บำเพ็ญทุกขกิริยา
ความสุขโชคดีจะเป็นของเรา
ร่างกายจึงอยู่ขอ
ธรรมจารีสุขังเสติ
รองรอสุดสมเวทนา
ผู้ประพฤติปฏิบัติธรรม
แล้วจึงได้รู้ว่าไม่ใช่หนทาง
ย่อมอยู่เป็นสุข ธัมโมฮาเวรักขติธรรมจาริง ธรรมะนั่นแหละย่อมรักษาผู้ประพฤติปฏิบัติธรรม ธัมโมสุจินโนสุขมาวหติ
การเวียน
ธรรมะที่บุคคลประพฤติปฏิบัติดีแล้ว ย่อมนำความสุขมาให้
จะว่าย
ณทุกขติงคัจฉติธรรมจารี ผู้ประพฤติปฏิบัติธรรมย่อมไม่ตกต่ำและเดือดร้อน ธรรมกาโมภวังโหติ ผู้ใฝ่ธรรมเป็นผู้เจริญ ธรรมเทศสีปราภโว ผู้เกลียดชังธรรมเป็นผู้เสื่อม ท่านสาธุชนคนดีผู้ใฝ่ธรรมทุกท่านทุกคน ธรรมดาใจของคนเราเนี่ย มันก็จะไหลไปสู่อารมณ์ที่ชอบ ที่ชอบใจ อารมณ์ที่ชอบใจส่วนมากก็จะเป็นกิเลส ซึ่งทำให้ใจของเรานี่เกิดปัญหา ดังนั้นถ้าคนเรานี่ รู้จักขัดเกลาจิตใจอยู่อย่างสม่ำเสมอใจก็จะสะอาดผ่องใส นะถ้ารีบ รีบทำคุณงามความดี ทันทีที่ใจเรา เลื่อมใส ในสิ่งใดแล้วเนี่ย ความดีนั้นก็จะ ออกออกดอกออกผลนะช่วยให้ใจสะอาดหมดจดบริสุทธิ์มากยิ่งขึ้น ใจก็จะสูงยิ่งยิ่งขึ้นไป ใจสูงหมายถึงว่าคุณภาพของใจมันสูงยิ่งยิ่งขึ้นไป แต่ว่าคนเรานี่ การจะตัดสินใจอะไรต่างๆบางทีมันก็ ต้องอาศัยความเด็ดขาดนะ ความเด็ดขาด เพราะว่าถ้า ลังเลแล้วนี่ก็ย่อมจะพลาดโอกาส พลาดโอกาสนั้นๆได้ ดังเรื่องที่หลวงตาจะ เล่าสู่ฟังนะเพื่อเป็น กำลังใจเพื่อเป็นแนวทางในการดำเนินชีวิตกับ สาธุชนทุกท่านทุกคน ใน สมัยพระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่เมืองสาวัตถี เมืองสาวัตถีนี่เป็นเมืองใหญ่ เป็นเมืองหลวงของแคว้นโกศล มีพระราชาพระนามว่าปเสนทิโกศลนี่เป็นเจ้าแคว้น เป็นผู้ครองแคว้นนี้ และก็ ที่เมืองสาวัตถีมีวัด มีวัดสำคัญอยู่วัดหนึ่งก็คือวัดพระเชตวัน วัดพระเชตวันเนี่ยเขาจะมีการฟังธรรมอยู่ตลอด การฟังธรรมก็จะบางทีก็จะมีการปราเป่าประกาศ เชิญชวน เชิญชวนเอาวันนี้พี่น้องทั้งหลายมีการฟังธรรมนะเนี่ยก็จะไปประกาศเป่าร้องอยู่ตลอด ในครั้งนั้นก็มีการประกาศเชิญชวนคนไปฟังธรรมพี่น้องทั้งหลาย ใน วันนี้ จะมีการฟังธรรมกันนะพระศาสดาจะแสดงธรรมตลอดทั้งวันทั้งคืนเลย กลางวันก็แสดงกลางคืนก็แสดงเนี่ยประกาศไปทั่ว นะผู้คนก็จะสนใจนะ สนใจอยากฟังเรื่องราวต่างๆว่าท่านพุทธะนี่จะแสดงธรรมเรื่องอะไรคือคนที่คนที่ไปฟังไม่ใช่แต่เพียงพุทธบริษัทอย่างเดียว คนศาสนาอื่นเขาก็ไปเหมือนกัน ในครั้งนี้ก็เหมือนกัน มีพราหมณ์ สองตายายนี่ เป็นพราหมณ์ยากจน เป็นพราหมณ์ยากจนพอ เขามาประกาศก็ตายายก็ปรึกษากันนะ ตาก็ถามยายว่ายาย อยากไปฟังธรรมไหมล่ะอ๋ออยากไปนะแล้วตาล่ะอยากไปไหมล่ะ ก็อยากไปเหมือนกัน คือเราทั้งสองนี่จะไปพร้อมกันไม่ได้ นะทำไมถึงไปไม่ได้เพราะว่าเรามีผ้าห่ม ผ้าห่มคลุมกายนี่เพียงผืนเดียวต้องผลัดเปลี่ยนกันห่ม นะถ้ายายไป ฉันก็จะอยู่บ้านนะถ้าตาไป ยายก็ต้องอยู่บ้านผลัดเปลี่ยนกันเอายายจะไปเวลาไหนนะ ยายก็บอกว่าฉันเป็นผู้หญิงมันลำบากจะไปในเวลากลางวันก็แล้วกัน อ้าวโอเคฉันจะไปตอนกลางคืน ตายายก็ผลัดเปลี่ยนกันไป นะยายก็ไปในเวลากลางวัน ตาก็ไปในเวลากลางคืน เขาไปฟังธรรมแล้วเนี่ยฟังไปฟังมาเนี่ย เกิดศรัทธาเลื่อมใส อยากจะบูชากัณฑ์เทศน์อยากจะถวายพระพุทธเจ้า แต่ไม่รู้จะเอาอะไรถวายนะเออช่างเถอะช่างเถอะ เรามันคนจนอ่า คือก็ต่อสู้กับความตระหนี่อยู่ในใจต่อสู้กับข้าศึก ความตระหนี่ ในช่วงปฐมยามก็ก็ไม่ยังไม่ได้ถวาย มัชฌิมยามก็ยังไม่ได้ถวายนะยังต่อสู้กับความอ่าความ หวงแหนอยู่ความตระหนี่อยู่ ยังอยากจะ อ่าเอาไว้เก็บไว้อยู่สิ่งของที่ตัวเองจะจะบูชาธรรม พราหมณ์คนนี้จะเอาอะไรบูชาธรรมเอาผ้าห่มที่เขามีนั่นแหละผืนเก่าๆขาดๆนั่นแหละเพราะว่า เขาก็คิดเหมือนกันว่าเออถ้าเขาเอาผ้านี้บูชาธรรมเนี่ย เขาก็เขาและก็ภรรยาก็จะไม่มีไม่มีผ้าห่ม ห่มนอนห่มไปทำธุระนี่ เออทำยังไงเนี่ยพอปัจฉิมยามตัดสินใจเด็ดขาดเลยวันนี้เอาเอานี่แหละถวายเลยไม่มีก็ไม่เป็นไร ก็เลยถวายบูชาธรรมพอบูชาธรรมพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้วเนี่ยก็ตะโกนตะโกนขึ้นเสียงดังเลยว่า ข้าชนะแล้วข้าชนะแล้วข้าชนะแล้วนะชิตังเมชิตังเมชิตังเม พระเจ้าปเสนทิโกศล นั่งอยู่ในที่นั้นด้วย พระองค์ก็มาฟังธรรม ก็ได้ยินเสียงนะได้ยินเสียงว่าข้าชนะแล้วข้าชนะแล้วข้าชนะเอ๊ะมันเสียงคนเขาชนะอะไร เขาชนะอะไรหรือ ทหารไปถามดูสิ ไปดูสิเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นโกลาหลน่ะ ผู้คนก็กำลังโกโกลาหลน่ะ ทหารก็ไปดูก็บอกว่าก็สอบถามเรียบร้อยก็มาเล่าให้มากราบทูลให้ฟังว่าเป็นพราหมณ์แก่ๆคนหนึ่ง แก อ่าแกเนี่ยเอาสามารถชนะจิตใจของแกได้ ก็เลย เปล่งอุทานอย่างดังเลย เอาชนะจิตใจยังไงก็คือแกถวายผ้าห่ม ของแกเก่าๆขาดๆซึ่งมีอยู่ผืนเดียวน่ะบูชาพระสัมมาสัมพุทธเจ้า นะก็เลย ดีใจมากที่เอาชนะความตระหนี่ของตัวเองได้ความโลภของตัวเองได้ เออ โอ้คนดีอย่างนี้ก็มีอยู่เนาะนะพระเจ้าปเสนทิโกศลทรงรำพึงรำพันเอ้า เอาผ้าไปให้เขา เอาผ้าไปให้เขาเอาผ้ากำพลอย่างดีนี่แหละ ไปให้เขาเลยนะ เอาไปให้พราหมณ์พราหมณ์ก็เอาบูชาพระพุทธเจ้าอีกเอาให้ไปอีกสี่คู่ อ่า พราหมณ์ก็บูชาพระพุทธเจ้าอีกอ่า บูชาพระพุทธเจ้าจนหมด แล้วก็ พระราชาก็ถวายไปเรื่อยๆนะถวายมอบมอบให้แก่พราหมณ์นี่ไปเรื่อยๆ พราหมณ์ก็ดีอกดีใจเนี่ยให้มาสามสิบสองผืนทีนี้ อ่าโอ้มันเยอะเหลือเกินนะพราหมณ์ก็เลยถวายไปสักสามสิบชุด อีกสองชุดเนี่ยเอาไว้ใช้ตัวเองใช้ผืนหนึ่งนางพราหมณีใช้ผืนหนึ่ง เนี่ย เรียกว่า เขามีศรัทธาเลื่อมใสในพระพุทธศาสนาในพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าก็เลยตรัสยกย่องนะตรัสยกย่องว่า พราหมณ์เนี่ยนะ พราหมณ์นี่เป็นคนที่ชนะกิเลสอย่างเด็ดขาด น่ายกย่องสรรเสริญ นะจริงๆถ้าเขา ถ้าพราหมณ์คนนี้เนี่ยถวายตั้งแต่ปฐมยามเขาจะได้สมบัติมากกว่านี้แต่ว่าก็ยังลังเลใจอยู่ ยังลังเลยังต่อสู้กับความตระหนี่ความโลภ ที่มันเกิดขึ้นในจิตในใจ นะคนเรานี่ถ้าจะทำความดี นะให้รีบทำความดีทันที อย่าผลัดวันประกันพรุ่ง นะเพราะว่าถ้าผลัดวันประกันพรุ่งแล้วนี่ใจเราก็จะไหลไปสู่ที่ต่ำ ใจเราก็จะไปสู่ อารมณ์ที่มันชอบ ซึ่งอารมณ์ชอบส่วนมากก็คือกิเลสอารมณ์แห่งกิเลส นะให้ดูพราหมณ์เป็นตัวอย่างนะพระพุทธองค์ก็ทรงแนะนำ ทรงแนะนำสาธุชนทั้งหลายให้เข้าสู่ทางธรรมด้วยยึดถือพราหมณ์เป็นแบบเป็นอย่างว่าพราหมณ์เอาชนะกิเลสได้ ถึงกับเปล่งอุทานว่าชิตังเมชิตังเมฉันชนะแล้วฉันชนะแล้ว ข้าชนะแล้วโว้ยอะไรอย่างเนี้ยนะพราหมณ์ได้บรรลุธรรมเป็นโสดาบันเชียวนะท่านทางสาธุชนทั้งหลาย เพราะเขาเอาชนะกิเลสที่มีอยู่ในจิตในใจได้ คนเรานี่ถึงจะชนะคู่ต่อสู้อ่าคู่ต่อสู้เก่งกาจขนาดไหนอ่านักมวยสู้กันเอาชนะคู่ต่อสู้ได้ นักกีฬาทีมวอลเลย์บอลไทยทีมวอลเลย์บอลสาวไทยเอาชนะทีมตุรกีได้ นะอันนี้คือเป็นการชนะภายนอก รัสเซียเอาชนะยูเครนได้ยึดเมืองนั้นเมืองนี้ได้หลายเมือง เป็นการชนะภายนอกไม่ใช่ชนะภายในไม่ใช่ชนะกิเลส นะแต่พราหมณ์นี้สามารถเอาชนะกิเลสในจิตในใจตัวเองได้ อย่างราบคาบเลยทีเดียวการชนะของพราหมณ์เนี่ยถือว่าเป็นการชนะที่เที่ยงแท้ที่สุด เป็นการชนะที่ประเสริฐที่สุดเพราะเขาเอาชนะกิเลสที่มีอยู่ในจิตในใจก็ทำให้เขาเข้าสู่ทางธรรมมีความสุขในธรรมตลอดไปเพราะความชนะ ความชนะกิเลสที่มีอยู่ในจิตในใจเมื่อชนะแล้วก็เกิดศรัทธาเลื่อมใส นี่แหละ ท่านถึง กล่าวว่าศรัทธาสาธุปฏิทิตาศรัทธาที่มั่นคงแล้ว นะยังประโยชน์ให้สำเร็จ ศรัทธาที่มั่นคงแล้วทำประโยชน์ให้สำเร็จ คือพราหมณ์ได้ถวายนะผลสำเร็จก็เกิดขึ้นกับเขา นะเพราะฉะนั้นเราทั้งหลายเนี่ยเอาพราหมณ์เป็นแบบเป็นอย่าง เป็นกำลังใจกระตุ้นใจเราให้เราได้ภาคเพียรสร้างกุศลบารมีต่อไปเพราะชีวิตของเราจะจำเริญสังคมจะร่มเย็น ดับทุกข์เข็ญได้ก็เพราะว่าทุกคนในสังคมประพฤติปฏิบัติธรรมธรรมะสวัสดีเจริญพร